ได้งานเก้าอี้เกมมิ่งราคา rate พันเก้าคุณพี่ สวยมากคุณพี่ดูสิ คุณพี่งานผ้าคือทนมากบอกเลย ทนกว่า พี ยู เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณพี่คะนะ งาน พี ยู นั่งไปนานๆหนังแตกคุณพี่ แต่ตัวงานผ้าใช้ได้ทนๆเลยนะ เพิ่มราคาอีกไม่กี่ร้อยคุณพี่คะนะบอกเลยนะคะนะอย่างที่มาราคาโดยประมาณ สองพัน คุณพี่คะนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันมี rate พันแปด พันเก้าคุณพี่ เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยแล้วแบบได้งานอย่างดีเลยคุณพี่ดูสินะคะนะ รีวิวเก้าอี้ราคา สองพันค่ะคุณพี่ที่ดูเขาแพ็คมาอย่างดีเลย กล่องใหญ่มาก ของแบรนด์นี้เลยค่ะคุณพี่บอกเลยอ่ะมีอะไรบ้างของแบรนด์นี้เลยค่ะคุณพี่ นี่ ตัวนี้เป็นงานผ้าคุณพี่คะนะหมดปัญหาเรื่องแบบร้อนอุ้ยคุณพี่ที่พักแขนใหญ่มากคุณพี่ แข็งแรงมากคุณพี่คะนะราคาเลยสองพัน คู่มือประกอบจ้าคุณพี่ ตัวนี้คือสำคัญมากห้ามหายเด็ดขาด อู้ หมอนรองคอ ผ้าคือดีมากอ่ะ ตัวนี้คือแบบดีมากๆเพราะว่า มันเป็นผ้าไงแล้วมันไม่ร้อนเวลาเรานั่งไงโอ้โหใหญ่มาก อันนี้คืออะไร อู้อย่างดี อุ้ยพี่ผ้าอย่างดีเลยอ่ะดูสิแล้วเขาแบบตัดขอบด้วยสีดำด้วยเลิศมาก อันนี้เป็นที่พักแขนอีกด้านนึงค่ะคุณพี่ อันนี้คือเป็นล้อค่ะคุณพี่ขา อุ้ยใหญ่มากอ่ะก็ราคาสองพันนะน้องวัสดุก็ต้องดีอยู่แล้ว มีทั้งหมดห้าล้อค่ะคุณพี่ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวเบาะกับตัวพนักพิงคุณพี่ ตัวนี้คือระบบไฮดรอลิกกับคุณพี่ ปรับสูงต่ำแบบสูญญากาศคุณพี่ขา อย่างดีคุณพี่ นี่คุณพี่งานอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมแน่นอนคุณพี่ ตัวนี้เป็นที่พักเท้า สำหรับตัวนี้คุณพี่เป็นตัวควบคุมปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับเอนนอนคุณพี่ขา คุณพี่ดูงาน เคลือบสนิมอย่างดีคุณพี่ขาบอกเลย คุณพี่งานขาตั้งแข็งแรงมากใหญ่มากพี่ ใหญ่กว่าปกติมากพี่ขาอุ้ย โอ้ my god โอ้ my god พี่งานดีเลยคุณพี่ขานี่ พี่เรทสองพันแล้วได้ขนาดนี้อ่ะพี่ดูสิงานเนียบมากดูงานตัดเย็บพี่ โอ้โหสุดยอด พี่คิดไม่ผิดเลยที่สั่งมาจริงๆสวยมากงานจริงพี่บอกเลยนี่ตีแบนฉ่ำๆว่าแบบดูผิงานเนียบไม่มีงานล้างอะไรเลยคุณพี่ เห็นปะงานเย็บคือดีมากคุณพี่ค่ะ สุดยอด สองพันพี่ขาใครได้ราคาต่ำกว่าสองพันลองกดได้คุณพี่แล้วเขาจัดส่งฟรีด้วยพี่นะเออแล้วแบบเก้าอี้ใหญ่ขนาดนี้จะส่งฟรี อ่า ตัวนี้คือที่พักขาคุณพี่ขานะในสั่งเป็นรุ่นที่มีพักขาด้วยคุณพี่ ในตะกร้ามีสองสามรุ่นนะโอ้ ก็ไหนน็อตนะอ๋อนี่อุ้ยคุณพี่น็อต เขาแยกมาให้เลยคือแบบไม่ต้องแบบเออแยกประมาณนี้คุณพี่ขา คิดถึงผู้บริโภคมากๆคือได้มาตรฐานมากๆคุณพี่ อ่ะสำหรับตัวนี้ก็คือตัวยึดตัวพนักขาค่ะคุณพี่ขั้นตอนแรกประกอบรอก่อน ยัดเข้าไปในรูได้เลยค่ะ อืม อย่าเพิ่งหมดแรงประมาณนี้ ครบแล้วคุณพี่ห้าล้อฉ่ำๆประมาณนี้นี่แล้วก็เอาตัวนี้คุณพี่เป็นระบบแบบปรับสูงต่ำตั้งนี้ได้เลยจ้า นี่ จากนั้นเอาตัวพนักพิงคุณพี่ประกอบกับตัวฐานยึดตัวเบาะนะพี่พี่ขาเวลาตั้งก็เอาตัวเห็นไหมมันจะมีความโค้งอยู่คุณพี่เห็นไหมนี่ ทาบลงอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใช้น็อตตัวเบอร์ เอ็ม หก สาม ห้า นะคะคุณพี่ในการติดตัวนี้นะผมด้วยนี่คุณพี่เอามีดกรีดอย่างนี้เลยนะเออมันจะได้แบบอยู่ในนี้ประมาณนี้ไม่ต้องเที่ยวหาอยู่คุณพี่เห็นไหมมันจะมีรูอยู่ก็ตามนี้ได้เลยนะจ๊ะก็ทางร้านก็จะให้ตัวไขควงมาแล้วนะอ่ะคุณพี่ตัวไขควงก็จะมีแบบสี่แฉกก็เป็นตัวแบบ สี่เหลี่ยมนะคุณพี่เวลาคุณพี่ขันน็อตนะอย่าเพิ่งขันให้แน่นก่อนนะให้ใส่เรียงอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขันนะคุณพี่ เพื่อความตรงเป๊ะๆแล้วก็แบบไม่ต้องมาขันทีหลังนะ พอเข้าล็อกหมดทุกอย่างแล้วคุณพี่ก็ขันให้แน่นเลยประกอบง่ายคุณพี่ขา ทางร้านเขาคิดมาให้แล้วนะ แล้วงานดีมากเรทสองพันแล้วได้ขนาดนี้คือจึ้งมากก็จะได้ประมาณนี้คุณพี่คะนะอย่าลืมใส่ด้านที่ถูกนะคุณพี่เห็นไหมจะมีความโค้งอยู่นะให้โค้งสลุปไปด้านนู้นนะคุณพี่จากนั้นคุณพี่เอาเบาะมาคุณพี่ขานะเป็นเบาะนั่งนะเออคุณพี่สังเกตไหมมันจะมีรูอย่างนี้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ถึงเสร็จคุณพี่เอาตัวนี้มาตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับเอนนอนคุณพี่ขา ด้านหน้าน้องประมาณนี้คุณพี่ขาอย่างนี้นะถึงเสร็จอย่างนี้ถึงเสร็จนี่ เอาตัวนี้ทาบตัวนี้คุณพี่เห็นไหมมันจะตรงรูพอดีเลยคุณพี่เห็นปะแล้วก็ใช้น็อตเบอร์ เอ็ม หก สองศูนย์ นะคะคุณพี่คุณพี่เอาคัตเตอร์กรีดที่ข้างบนได้เลยนี่ เราจะได้หยิบง่ายๆเวลาใช้งานอาจารย์เราก็หยิบอย่างนี้ได้เลยนะมันจะได้ไม่มั่ว อ่ะใช้ทั้งหมดสี่ตัว ล็อกมุมทั้งสี่มุมไว้ก่อนแล้วค่อยขันให้แน่นคุณพี่อันนี้คือเคล็ดลับของหมีนะคุณพี่เพราะว่าแบบเออ พอขันด้านหนึ่งเสร็จด้านนึงไม่ตรงรู ต้องมานั่งขันใหม่อีกคุณพี่ว่าไหม ถ้าเกิดว่าคุณพี่ถูกใจสิ่งนี้ฝากกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหนึ่งปักหมุดอยู่แล้วนะคุณพี่ เอ็นดูน้องด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจประมาณนี้ สอนวิธีประกอบแล้วนะโอ้เอ็นดูน้องช่วยซื้อน้องได้นะน้องปักหมุดให้แล้วนะตะกร้าสีเหลือง คุณพี่ร้านนี้แบบของแท้แน่นอน ถ้าเกิดว่าได้ของไปแล้วสินค้าไม่ตรงปก สินค้าชำรุดก็สามารถ คุยกับทางร้านได้เลยนะคะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า สินค้าไม่ตรงปกเลยคุณพี่กดคืนเงินเต็มจำนวนได้นะคะนะเพราะว่าทางแพลตฟอร์ม TikTok การันตีให้แล้วนะเออประกันให้เจ็ดวัน เลิศมากคือ TikTok คือเลิศที่สุดนะคะก็จะได้ประมาณนี้คุณพี่ขานี่อันนี้คือด้านหลัง แล้วก็อันนี้คือด้านหน้านะคะนะคุณพี่ประกอบให้ถูกนะ จากนั้นคุณพี่เอาเบาะตัวนี้แล้วก็เอาตัวพนักขาตรงนี้คุณพี่ประกอบนี่เอาอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคุณพี่เห็นปะทำตามน้องได้เลยนะนี่แล้วก็ใช้น็อตตัว เอ็ม หก คูณ สามสิบ ค่ะคุณพี่ ตัวนี้นะ คุณพี่ประกอบให้ถูกนะ นี่ เอาตัวที่เป็นรูข้างล่างแล้วประกอบอย่างนี้คุณพี่คุณพี่โอเคไหมอย่างนี้นะเหมือนเดิมค่ะคุณพี่ใส่น็อตลงไปก่อนอย่าเพิ่งขันให้แน่น พอลงล็อกหมดแล้วคุณพี่ ขันให้แน่นเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้คุณพี่ขา เวลาแบบมันจะพับอย่างนี้ได้คุณพี่ มันต้องอยู่อย่างนี้คุณพี่เวลาแบบพับอย่างนี้ได้ใช่ไหมถึงเสร็จมันจะล็อกอย่างนี้คุณพี่ แล้วก็มันจะตั้งอย่างนี้ได้คุณพี่เห็นปะ ประกอบให้ถูกนะโอ้จากนั้นคุณพี่เอาตัวนี้คุณพี่ขานะ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดพนักพักขาคุณพี่ คุณพี่ก็ไปทาบตรงนี้เลย มันจะมีรูอยู่คุณพี่ขาอย่างนี้ คุณพี่ใช้น็อตตัวที่เขียนว่า เอ็ม หก คูณสองห้านะคุณพี่ในการยึดตัวนี้นะ เวลาคุณพี่แบบจะขันตัวนี้ให้แน่นคุณพี่ขานะ คุณพี่เอาตัวพนักขาตรงนี้มาลองก่อนว่าใส่ได้ไหมนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องขันให้แน่นก่อนนะคุณพี่ คุณพี่ลองใส่เข้าไปดูก่อนนะ นี่ ถ้าเกิดว่าใส่ได้อะไรได้คุณพี่ขา คุณพี่ก็ขันให้แน่นได้เลยนะ แล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าแบบเออยังใส่ได้อยู่ไหม อ่ายังใส่ได้โอเค คุณพี่ก็ขันให้แน่นอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ โอเค ขันแน่นแล้วคุณพี่ก็ลองใส่ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ โอเค ใส่ได้แสดงว่าโอเค คุณพี่ขานะเอออ่ะคุณพี่มันจะมีน็อตตรงนี้อยู่นี่น็อตเล็กๆตรงนี้คุณพี่ขา จะมีอยู่สองตัวคุณพี่คุณพี่เอามาตัวหนึ่งแล้วก็คุณพี่ก็มาขันตรงนี้นะนี่จะมีรูตรงนี้อยู่ แล้วก็ใช้หัวที่เป็นห้าแฉกคุณพี่ ไม่ใช่เป็นหัวสี่แฉกถูกไหมหนิงเรียกผิด ขันไว้ตรงนี้ จากนั้นคุณพี่เวลาเราเลื่อนลงมันก็จะไม่หลุดแล้วคุณพี่ เวลาเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็จะไม่หลุดแล้วคุณพี่เห็นไหม คุณพี่เวลาเราประกอบคุณพี่ขาคุณพี่ต้องดูให้ดีนะอ่ะคุณพี่ประกอบเสร็จแล้วสำหรับตัว พนักขาแล้วก็ตัวเบาะนะคุณพี่ ถ้าเกิดว่าคุณพี่ประกอบถูกคุณพี่มันจะอยู่แบบนี้นะนี่เห็นไหมอย่างนี้ได้แล้วก็อย่างนี้ได้แล้วก็มันจะอยู่แบบนี้คุณพี่ขา โอเคปะ จากนั้นคุณพี่เอาตัวล้อประกอบกับตัวเบาะนั่งคุณพี่นี่ใส่ อ่า โอเคก็จะได้อยู่แบบนี้คุณพี่ขาเราก็เอาตัวพนักพิงคุณพี่ขา ใส่ตรงรูตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะคะคุณพี่ เราก็จะได้เก้าอี้อย่างนี้ นอนได้ แล้วก็คุณพี่ลองปรับขึ้นลงนะว่าปรับขึ้นลงได้ไหมแล้วก็ปรับเอนนอนได้ไหมนะคะอย่างนี้ นะคะแค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะนั่งสบายมาก เออ จากนั้นคุณพี่ประกอบพนักแขนตัวนี้คือด้านนอกคุณพี่ขานะนี่ ถ้าด้านในมันจะเป็นวงๆอย่างนี้คุณพี่เห็นไหมดูง่ายๆคุณพี่ขาแล้วก็ใช้น็อตรหัส เอ็ม แปด คูณสามห้าคุณพี่พี่ เอาด้านกลวงๆไว้ด้านในนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใส่น็อตเข้าไปในรู แล้วก็ขันเลยค่ะ อ่ะยันมาไว้ก็เหมือนจากนั้นคุณพี่อย่าเพิ่งขันให้แน่นนะ เอาสกรูอีกตัวหนึ่งนะคุณพี่ยึดตัวนี้ แล้วก็ขันให้แน่นอีกด้านหนึ่งคุณพี่เพราะว่า มันเข้าล็อกทุกอย่างแล้ว แล้วก็ขันให้แน่นได้เลยค่ะจากนั้นคุณพี่มาประกอบอีกข้างหนึ่งคุณพี่ขานะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะคุณพี่นะคะนะ
แล้วก็ทางร้านเขาจะให้เป็นตัวหมุดตัวนี้มาคุณพี่นะคะใส่ตรงนี้คุณพี่ขานี้เลยนะคะ นี่ก็จะปิดน็อตอย่างนี้เลยคุณพี่เขามีทั้งหมดหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่คุณพี่ขา
เสร็จแล้วค่ะคุณพี่ จากนั้นคุณพี่ก็ใส่เป็นตัวหมอนรองหลังคุณพี่ขาใส่ง่ายคุณพี่คุณพี่เอาสายใส่เข้าไปในรูอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาสายร้อยลงไปอย่างนี้คุณพี่นะ แล้วก็ไปประกอบกันด้านหลังอย่างนี้นะคะ โอเคไหมง่ายนะคุณพี่ แล้วก็เป็นตัวหมอนก็คือเอาหมอนใส่ตรงนี้ได้เลยคุณพี่ค่ะนะ เสร็จแล้วคุณพี่ก็จะได้ประมาณนี้คุณพี่ค่ะนะ คุณพี่ให้ดูงานใกล้ๆนี่ สวยมากคุณพี่งานพรีเมียมมากนี่น้องงานตัดเย็บ rate สองพันคุณพี่เทียบราคาประมาณสี่ห้าพันได้เลยคุณพี่ค่ะนะ งานดีมากคุณพี่ดูงานปักนี่ เห็นปะดูมิติคุณพี่งาน งานปักแบบมิติ สาม ดี คุณพี่ขานี่เลยนะคะอ่ะให้ดูงานใกล้ๆอีกคุณพี่แล้วงานพักแขนคือแข็งแรงมากๆคุณพี่ขานะ เพิ่มตังอีกประมาณไม่กี่ร้อยคุณพี่ได้งานอย่างดีเลยนะเออตามท้องตลาดก็ประมาณพันสองพันสามพันสี่คุณพี่ขานะเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยคุณพี่ได้งานดีมากๆแล้วแบบงานพรีเมียมมากคุณพี่ขานะนะเพิ่มอีกนิดเดียวคุณพี่บอกเลยแล้วงานแบบร้านนี้คือจึ้งมากนะสามารถแบบปรับเอนนอนได้คุณพี่ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้คุณพี่ขาเห็นไหมนี่แล้วงานล้อแข็งแรงมากคุณพี่ มีพนักขาให้ด้วยคุณพี่ขา งานจริงสวยมากสวยจริงสวยจังสวยทนพี่ขาบอกเลยเพิ่มอีกไม่กี่ร้อยคุณพี่ขานะได้งานอย่างดีเลยคุณพี่ขานะงานคือแตกต่างกันมากในทำท้องตลาดคุณพี่ขาบอกเลยนะเออแนะนำรุ่นนี้คุณพี่ขานะแล้วงานพรีเมียมมากคุณพี่ดูสิ ดูดีมากๆคุณพี่ขานะงานดีมากพี่นี่แล้วงานผ้าคือแบบนี่สีเทาคือสกปรกยากอยู่แล้วคุณพี่ขานะเออสวยมากจริงๆพี่ขานะคะ สวยจริงอะไรจริงพี่ขาบอกเลยนะเออนะปรับเอนนอนได้คุณพี่แล้วก็ ปรับสูงต่ำได้คุณพี่นะคะนะงานจริงสวยมาก
นี่ค่ะคุณพี่เวลานั่งก็จะประมาณนี้คุณพี่ค่ะนะเท่ไหมคุณพี่ดูภูมิฐานมากคุณพี่ค่ะนะเออ <laughs> นี่ค่ะ สามารถปรับแบบเอนนอนได้คุณพี่นี่เลยนะคะนะ ระบบล็อกคือแข็งแรงทนทานได้มาตรฐานมากๆคุณพี่ค่ะนะนี่แล้วก็ปรับสูงต่ำได้คุณพี่อ่ะอันนี้ปรับแบบเออขึ้นมาแบบปกติแล้วก็ปรับสูงต่ำได้คุณพี่ค่ะนะนี่เลยนะคะนะ ระบบคือนิ่มนวลมากแล้วแบบแข็งแรงทนทานแบบ แข็งแรงเวอร์ๆคุณพี่ค่ะนะแล้วก็นี่สามารถพักขาได้คุณพี่ค่ะนะนี่เลยนะเอนนอนได้อะไรได้คุณพี่พักผ่อนเวลาแบบเออทำงานแบบหนักๆแล้วแบบอยากเอนหลังประมาณนี้คุณพี่ค่ะนะเออโอเคไหมคุณพี่ สวยนะคุณพี่งานแข็งแรงทนทานได้มาตรฐานแล้วแบบเออ เกินราคามากๆคุณพี่ขานะนี่เวลาเก็บก็จะประมาณนี้คุณพี่ขานะไม่งองแงงไม่เทอะทะเลยคุณพี่ขานะสนใจนี่ปักพิกัดแล้วค่ะคุณพี่นี่ เวลานั่งก็จะประมาณนี้คุณพี่ขานะดูดีมากๆเลยค่ะคุณพี่ขาทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีให้ด้วยค่ะคุณพี่ขานะสินค้าส่งจากไทยค่ะคุณพี่ประมาณ สองถึงสาม วันก็ได้ของแล้วค่ะคุณพี่เร็วเวอร์คุณพี่ขานะ
อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะคุณพี่งานนี้นะเออ rate สองพันคุณพี่ขานะใครได้ราคาต่ำกว่าสองพันคุณพี่ลองกดดูคุณพี่ขานะเราได้จัดส่งฟรีด้วยคุณพี่ขานะ บางคนได้ประมาณพันแปดนิดๆบางคนได้ประมาณพันเก้าคุณพี่ขานะแล้วก็ในร้านของเขามีสามรุ่นคุณพี่ มันจะเป็นรุ่นแบบนี้แล้วก็ไม่มีพนักขา แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพนักแขนที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งตามในรูปค่ะคุณพี่นะคะนะใครชอบแบบไหนก็จิ้มได้เลยค่ะคุณพี่แนะนำมากคุณพี่ร้านนี้เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยได้งานอย่างดีเลยคุณพี่ขานะบอกเลยงานแตกต่างกันมากๆบอกเลยนะคุณพี่ขานะที่เป็นงานหนัง พี ยู คุณพี่ขานะงานผ้าคือแบบแข็งแรงกว่าอะไรกว่าคุณพี่ขานะถ้าเกิดเป็นงาน พี ยู อ่ะใช้ไปนานๆแล้วแบบหนังมันจะแตกแต่ว่าถ้าเป็นงานผ้าคือใช้ได้ยาวๆคุณพี่ขานะมีแต่ว่าเออจะสกปรกคุณพี่ขานะแล้วก็สามารถซักได้อะไรได้คุณพี่นะคะนะ นะมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันคุณพี่ขานะแต่ว่าแนะนำเป็นตัวผ้าดีกว่านะนั่งแล้วไม่ร้อนด้วยแล้วแบบนะทนกว่าด้วยอะไรประมาณนี้คุณพี่ขานะสนใจในปักหมุดแล้วค่ะคุณพี่ลองจิ้มดูพี่ค่ะ